ถ้าสิถามข้อยว่าเฮ็ดอาชีพแม่บ้านได้อิหยังว่าติเออบ่ได้อิหยังดอกค่ะ
มันบ่
เข้าวงการแม่คนแล้วมันออกยากค่ะพี่น้อง เฮ็ดจนแบบว่าลูกใหญ่เป็นบ่าวเป็นหนุ่มพู้นก็ยังได้เฮ็ดอีกอยู่เด้อค่ะ พ่อน้องตะลอนสิขอเอาอีกคนหนึ่งข้อยก็บ่แล้วชาติแล้วเด้อ อย่าเด้อ อย่าเด้อ อย่ามาหาเฮ็ดแนวนี้เด้อ เพราะตลอดระยะเวลาเกือบสองปีเต็มเด้อพี่น้องเด้อข้อยใช้ชีวิตตลอดเวลาเลยนะคะ
ข้อย
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่กับน้องตะลอนนะคะ ใกล้สิครบขวบแล้ว ข้อยเฮ็ดซุอย่างซุแนวเด้อค่ะพี่น้อง ดูแลเจ้าของวนไปดี แต่ว่าสามีคอย support เรื่องการเงิน
ถ้าสิ
ถามว่าลาออกจากวงการสังคมหมู่พวกการสังสรรค์จั่งซี้มันได้อิหยัง มันก็บ่ได้อิหยังดอกพี่น้อง แต่ว่ามันก็ยังม่วนกว่าอยู่สีสันแสงสีเสียงแบบนั้นเด้อค่ะ
สี
การที่เฮามาเป็นแม่บ้านอย่างเต็มโตเฮ็ดอาชีพนี้เนาะค่ะพี่น้อง ดูแลลูกดูแลบ้านช่องถึงแม้ว่ากระจกสิลายกำกายเป็นบ้านเช่าก็ซ่าง
ถึง
เดือนละเทื่อก็บ่ทันได้มีเวลาสิเช็ดอยู่ค่ะ มันบ่ได้อิหยังคือเขาดอกค่ะพี่น้อง
ค่ะ
แต่ว่ามันได้ความภาคภูมิใจก็คือว่าเฮาเฮ็ดหน้าที่แม่ได้เต็มที่ ได้เบิ่งการเจริญเติบโตของลูก เห็นพัฒนาการที่แม่หลายๆคนอยากสิเฝ้ารอคอย ผู้ลางคนนั่นอยากสิเบิ่งลูกใจสิขาดเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าอิหยังคะ เป็นเสาหลักของครอบครัวต้องหาเงินหาเบี้ยหาหยังส่งเสียลูกเจ้าของเนาะค่ะ ผู้ลางคนที่เขามีความรับผิดชอบเขาก็ต้องแบบว่าเสียสละไป แม้แต่ตอนแข้วลูกเจ้าของงอกก็บ่ทันได้เคยเห็น เพราะว่าอิหยังเจ้าของหมกมุ่นแต่การเฮ็ดงานเนาะ บ่มีเวลาสิมาเบิ่งแข้วลูก บ่มีเวลาสิมาเบิ่งพัฒนาการของลูกค่ะ เพราะว่าหาแต่เงินหาแต่นม แต่ข้อยนี่มันเป็นคุณแม่ full time แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะพี่น้อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ บ่เคยได้ห่างกันจักเที่ย มื้อนี้ก็ซักผ้าซักแพรนะพี่น้อง เก็บเข้าเก็บออกจั่งซี้เบิ่งเป็นหยังบ่แล้วจักเทื่อพี่น้อง ฝนก็ตกเอาออกไปข้างนอก อ่ะฝนก็รินเอาออกมาข้างในอีก เอารอบนี้ถ้ามันรินอีกก็ให้มันเปียกโลดค่ะ เมื่อยแล้วเฮ็ดแบบนี้หมดมื้อหมดคืนพี่น้อง
เฮ็ด
กลางคืนก็ยังว่าได้ผ่อนคลายได้หยังแหน่เนาะค่ะ เพราะว่าลูกก็แบบว่ากินนมเป็นรอบเป็นเที่ยเอา มันก็บ่ได้ยากคือตอนออกมาจากโรงพยาบาลเดือนถึงสองเดือนเด้อพี่น้องเอ้ย ข้อยได้นอนแค่ประมาณสองชั่วโมงค่ะ อีหลี บางทีก็บ่ได้นอนค่ะ ชั่วโมงสี่สิบนาทีเต็มที่เด้อพี่น้อง ล้างขวดนมปั๊มนมแหน่ อู้ย สารพัดสากกระเบือ พอมาตอนนี้ความยากระดับเลเวลข้อยว่ามันบ่สู้กับการที่ข้อยออกมาจากโรงพยาบาลใหม่ๆเด้อ น้ำก็ต้องแบก แต่ก่อนหาคนส่งน้ำบ่ทันได้พี่น้องเอ้ย น้ำกะลอนใหญ่ๆข้อยก็ต้องแบกแผลผ่าคลอดก็บ่ทันหาย ลุกขึ้นลุกนั่งย่างไปย่างมาจนว่าแผลฉีกจนว่าแผลปริหมด ออกจากนั้นก็มาเบิ่งลูกเด้อ ข้อยสิบอกให้แผลนี่แบบว่ายังสดๆยังเห็นรอยเย็บอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เจ้าคิดเบิ่งติล่ะว่ามันสิเจ็บปวดทรมานปานใดพี่น้อง ออกจากโรงพยาบาลมาผ่าท้องแควกท้องได้สามมื้อก็ออกมาลูก ออกมาจากโรงพยาบาลตั้งแต่มื้อนั้นก็บ่ได้หยุดบ่ได้เซาเลยค่ะ เฮ็ดมาจนซุมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดจนว่าแผลหายซื่อๆอะ เนี่ยข้อยก็เฮ็ดแบบนี้ล้างพัดหลอกพัดลมล้างเกือกล้างหยังเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ไปใส่เกือกเล่นขี้ตอกขี้ตมอยู่ข้างล่าง น้ำมันชอกมันแฉะข้อยก็ซักรีดซักล้างให้ลูกแบบนี้ พัดลมสองสามมื้อล้างเทื่อหนึ่งเพราะว่าฝุ่นมันหลาย ผ้าแพรนี่ซักซุมื้ออีหลี ถ้าบ่ซักซุมื้อบอกเลยบ่มีฮาวตาย ห้องน้อยๆก็จั่งซี้ก็เก็บให้มันบาดมันไหวเถาะพี่น้องเอ้ย แค่นี้ก็เก็บบ่ไหว เห็นบ่กระจกก็ลายกำกายบ่ได้เช็ดจักเทื่อนี่ มีคิวใหญ่อีกพี่น้องสิถอดผ้าม่านซักค่ะ สิได้ซักอีกบ่บุ บ่แม่นพ่อน้องตะลอนสิได้มาถอดซักให้ข้อยอีกก็บ่จักค่ะ ปีละเที่ยก็ยังดีเบ้ย ปีละเที่ยพี่น้องจ๋า เฮ็ดตั้งแต่เช้าฮอดแลงบ่แล้วจักเทื่อเด้องานบ้านเบิ่ง อ่ะอีกจักหน่อยอ่ะข้อยก็สิปิดม่านปิดหยังไปอาบน้ำค่ะ อยากแต่งตัวอยากแต่งหน้างามๆแหน่เนาะค่ะ ให้รู้สึกดีๆนะคะ เวลาอารมณ์แบบว่าสุนทรีแหน่ก็เปิดเพลงฟัง ป้ายปากกับลิปสติกสีแดงคู่ใจข้อยนะพี่น้อง กินบาดใดก็บ่หลุด ถ้าข้อยทาสีนี้คือแบบว่าข้อยอารมณ์ดีข้อยมีความสุขนะคะ เมื่อยก็อย่ามันค่ะ ว่าแต่ได้แต่งหน้าปากแดงสวยๆเนาะค่ะ แม้ว่าแต่เขาปิดม่านเพิ่นละว่าเพิ่นเขาสิไปนอนกกเพิ่นพี่น้อง ยิ้ มจนแข้วแหมแข้วว่องจนเหงือกซี้หมด อาบน้ำแล้วข้อยก็สิมาแต่งหน้าแต่งตาเปิดเพลงฟังให้อารมณ์มันสุนทรีย์ ถามว่าเบื่อบ่ มันบ่เบื่อเด้อค่ะ มันบ่มีเวลาสิให้มานั่งเบื่อมานั่งคิดท้อแท้อิหยังดอกค่ะ สู้ไปวนไป หัวก็ว่าแม่นหัวสิโปกหมดแล้วผมโลนเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่ได้โปกเนาะค่ะ เพราะว่าผมข้อยมันมันเด้อค่ะ เทิงข้อยหมักน้ำมันไว้ มันก็เลยคือว่าคนผมโลนผมโปก มันบ่ได้โปกเด้อพี่น้อง ข้อยบ่ทันได้สระหัว ล้างพัดลมแต่งตัวสวยๆงามๆ เสื้อเขาเจ้าก็ส่งต่อข้อยก็ใส่ได้แล้วข้อยก็เอามาใส่ เอาใส่บ่ได้ข้อยก็แจกให้เขาต่อไปอีก วนกันไปวนกันมาอยู่นี่แหละ จะร้านน้ำเพิ่นให้เสื้อมาหัวแต่ได้ใส่ได้เนาะพี่น้อง แต่ก่อนใส่บ่ได้ติดขี้โผ ตอนนี้ก็ใส่ได้แล้วเนาะค่ะ ก็ใส่เล่นสวยๆงามๆใส่อยู่บ้านเฮา ซ่อมพัดลมแปลงพัดลมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ก็พักผ่อนตั่วบัดนี้ตัดคลิปเฮ็ดหยังเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกอื่นไปต่อค่ะ คืนนี้ก็สิบ่เฮ็ดแม่มันหยังละนอนแล้วเด้อค่ะบัดเนี้ย ว่าสิล้างทั้งหมดสี่ตัวได้แค่สองตัวบัดเนี้ยพี่น้องจ๋า มื้ออื่นจั่งล้างใหม่ค่ะ หาเวียกหาหยังเฮ็ดแก้เครียดแก้เซ็งหาแนวเฮ็ดให้มันสนุกสนานตามประสาแม่ลูกอ่อนตามประสาข้อยล่ะพี่น้องจ๋าสองมื้อสิรีบเคลียร์บ้านเคลียร์ช่องให้มันแล้ว
เมื่อ
วันที่สิบเอ็ดสิพาน้องตะลอนไปหน้าหาดนะคะ จองโต๊ะจัดวันเกิดให้เพิ่นไว้โต๊ะหนึ่ง สั่งทางร้านอันบอสซัมเบิ่งเค้กให้เพิ่นก็สิไปเอาอยู่โรงแรมมาให้ ก็จัดตามประสาแม่ลูกสองคนเฮานั่งเล่นครึ่งมื้อจั่งกลับ